ในส่วนของไม้3ไฮบริดแล้วก็เหล็ก 7 เราใช้ลูกของสนามกอล์ฟออลสตาร์แต่ในส่วนของ driver เราจะใช้ลูกใหม่แกะกล่อง Nike 20XI เลยนะครับใช้ลูกจริง กรรมการให้วอร์มนานเท่าไหร่หรือว่ากี่ลูกครับ ไม้ละ2ลูกนะครับให้วอร์มได้ไม้ละ2ลูกนะครับอุปกรณ์4ชิ้นวอร์มได้ไม่เกิน8ไม่วอร์มไม่ว่ากัน เดี๋ยวลูกโอเคลูกวอร์มจะไม่มีบอกข้อมูลนะครับว่าระยะเท่าไหร่ ให้วอร์มเพื่อนักกีฬารู้อยู่คนเดียวสวยมากครับตรงไปที่ป้ายคลิปเล่นพอดีเลยครับวันนี้จะดูยากนิดนึงนะครับฟ้าสีออกจะเทาๆแล้วก็มีฝนด้วยดูลำบากนิดนึงบางท่านอาจจะดูในจอ เมื่อแข่งขันจริงนะครับในจอของ FlightScope ที่แสดงภาพมาระยะเท่าไหร่ โอเคซ้ายนิดหน่อยแต่ไม่ได้อยู่ในกรอบนะครับตรงไปถึงประมาณป้าย230 หลาครับ โอเคครบ2ลูกแล้วนะครับ โอเคอันนี้นับจริงแล้วนะครับ ตีทั้งหมด4ลูก
เขาตีไม่โดน
ค่อนข้างตรงนะครับลูกนี้ ขวาเล็กน้อย เดี๋ยวตามตัวเลขก็คือขวาไปประมาณ9หลานะครับระยะที่เราวัดคือระยะ total เลยนะครับก็คือ205หลานะครับอย่างที่บอกตัวเลขไม่ต้องตกใจนะครับวันนี้อากาศหนัก ฝนตกตกแล้วไม่วิ่งตัวเลขจะดูสั้นนิดนึง ตามสภาพนะครับนักกอล์ฟทุกเคยอยู่แล้ว น้องจักรพันธ์ตั้งโจทย์ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราเอาลูกที่ดีที่สุดจาก4ลูกที่เล่นนะครับลูกนี้ตัวเลขขึ้นมายังอยู่ในกรอบนะครับซ้ายไป18หลาไม่เกิน40ตามที่กฎให้ไว้199หลาครับลูกแรกยังไกลสุดอยู่ครับ205หลาครับ โอ้ลูกนี้เฟดขวาพอสมควรยังเลี้ยวอยู่เดี๋ยวต้องดูว่าจะชนรถเก็บลูกเปล่า ไปตรงนั้นพอดีเลยแถวป้าย230นะครับเข้าใจว่าน่าจะยังอยู่ในกรอบนะครับบวกขวาไป17หลา19เอาสองโทษครับ200ถ้วนครับ200ถ้วนนะครับลูกแรกยังเป็นลูกที่ไกลที่สุดอันนี้ลูกสุดท้ายแล้วนะครับ ลูกสุดท้ายครับเราเอาลูกที่ดีที่สุดตอนนี้โจทย์คือ205ไม่เป็นปัญหาครับ กดใหม่ได้ครับไม่มั่นใจลูกสุดท้ายแล้วด้วยเอาให้เต็ม เสียงดีเสียงดีติดเบรกนิดๆไปที่ป้าย200